สวัสดีครับพี่ๆน้องๆก่อนอื่นขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่มีให้ผมเนาะ หลายคน พี่ยอดมี cardio มีเดินมีวิ่งไหม บอกเลยนะครับใหม่ๆผมมีเดิน ผมไม่เดินผมวิ่ง ผมวิ่งอยู่ประมาณ 8-9 เดือนเนาะ แต่2 เดือนนะผมลดน้ำหนักมาได้ 27-28 โล นะครับ แต่ วิ่งได้อยู่ประมาณ10 เดือน9 เดือน 10 เดือนนี่ครับหยุดเลยการวิ่ง นานๆถึงจะมีวิ่งทีอย่าง เวลาจะไปแข่งอะไรแบบเนี้ย นะครับ แต่ช่วงนี้บอกแล้วจะพักเรื่องเวท ตึงหัวไหล่มาก เวลาไปเดินไปวิ่งลู่มันก็ไม่ไหวมันกระแทก ผมก็จะเน้นตัวนี้นะครับ แต่2 วันที่ผ่านมา เล่นตัวนี้ได้แค่ วันแรก10 นาที วันที่2เมื่อวาน13 นาทีกว่า เนาะแล้วก็ไปต่อด้วยเดินกับวิ่งแต่วันนี้จะไม่ใช้ลู่แล้วเพราะรู้สึกมันตึงหัวไหล่ วันนี้ผมก็ ตั้งใจแล้วจะขย่มตัวนี้ให้ได้ครึ่งชั่วโมง ตัวเนี้ย สำหรับหลายคนที่ลดความอ้วนนะผมแนะนำเลยครับ เผาผลาญดีมากแล้ว ปวดขาได้ดี หลายคนพี่ยอดขาเล็ก ผมก็ไม่รู้ครับ แต่ผมสามารถไป ไหนมาไหน เอาอย่างง่ายๆตอนวิ่งรับเหมาให้เถ้าแก่ ผมจะ อันนี้เราไม่ได้คุยกันเนาะเราขอโทษกันที ผมสามารถยกปูนขึ้นชั้น8ชั้น9ได้ครับ ก็ไม่ใช่รอบเดียวเนาะ ผมไปรับจ้างเขาวิ่งก่อสร้าง ไปช่วยยกปูน40 โลนะครับปูนจะมี40 โลอยู่ 5-6 รอบผมเดินขึ้นได้สบายชิวๆเลย จะบอกเลย พอรอบสุดท้ายอ่ะ เดินลงตึกแทบไม่เป็น นะครับ ก็ได้มาจากการที่แต่ก่อนวิ่งด้วยล่ะ เนาะ แต่พวกแนวสควอต ผมไม่เล่นอยู่แล้วขา เล็บลงเล็บลิฟผมไม่เล่นผมต้อง save ตัวเองผมบอกแล้วตอนผม ออกกำลังกายใหม่สาเหตุผมมาจากเจ็บหลังผมอ้วนเยอะ เนาะ ผมถึงไม่เล่นพวก squat พวก deadlift เนาะ ถ้าจะเล่นขาก็เตะหน้าขาช่วยแล้วก็ลุกนั่งธรรมดา จริงๆตัวเนี้ยมันได้เยอะนะ อย่างน้อยผมก็ภูมิใจว่า ผมขอโทษหลายๆคนที่ยังอ้วน น่องผมขาผมก็ไม่เป็นเซลลูไลท์อะครับ เนี่ยอย่างเนี้ย พอเรายืนตรงๆธรรมดาเนี่ยมันก็ปวดน่อง อยู่เนาะ ช่วงพวกนี้ก็โดนนิดหน่อย แต่จริงๆมันทำได้เยอะนะอย่างเรายองแบบเนี้ย นะครับมันจะปวดข้างหน้าให้เราเต็มๆเลย เนาะ ผมก็จะเล่นแบบนี้นะครับ ไม่กำหนดนะ เอาที่เราปวดจริงๆแล้วเราค่อย มาปรับ เนาะ เนี่ยมันจะปวดมาก อยู่ที่ความอดทนของแต่ละคนครับผมก็ไม่ได้คนเก่งนี่ผมรู้สึกปวดแล้วนะ เนาะ พอผม ปวดผมฝืนไม่ไหวผมก็จะมา เล่นแบบนี้พอคลาย แล้วครึ่งนาทีอะไรแบบเนี้ย พอมันคลายผมก็จะทำใหม่ทำสัก3 ที แต่ใหม่ๆผมจะตั้งเวลาเนาะโอ้ยวันแรกทำท่าเนี่ย10 วิก็เหนื่อยแล้วปวดรู้เรื่องแล้ว นะครับ เสร็จแล้วก็มามีนั่งแบบนี้นะ โอ้ยยิ่งถ้าคุณนั่งแบบเนี้ยผมบอกเลยครับ เหลา ใหม่ๆทำได้ครึ่งนาทีนี่ก็สุดแล้ว โอ้ย แต่ตัวนี้มันอาจจะลงทุนสูงเนาะแต่ ถ้าตามสวนสาธารณะใครมีก็ลองดูได้ ผมเชื่อครับ ตามสวนสาธารณะปีละ40 บาทมีให้เล่นตัวแบบเนี้ย ผมแนะนำเลยครับเล่นได้แข็ง ดูเจ้าน้องบาสเนี่ย ลดไปเยอะเลย10 กว่าโลเล่นตัวเนี้ย เล่นเสร็จดันซื้อลูกกลิ้ง อ๋อมันดูดีขึ้นเยอะ แต่ผมบอกเลย ผมโคตรเหนื่อยเลย เล่นไปพูดไปเหนื่อยมากตัวเนี้ย นะครับเสร็จแล้วผมก็มาเล่นอีก อุปกรณ์หนึ่งชิ้นใช้คุ้มใครที่มีทุนนะ ผมก็ไม่ได้บอกยี่ห้อผมไม่ได้โฆษณาขายเนาะ แต่ช่วงนี้ผมพักเบรกจริงๆผมก็เล่นเนี่ย ตั้ง40 นาทีจริงๆตั้งใจไว้ครึ่งชั่วโมง พอแล้วครับ เผาผลาญนะแต่นี่มันก็เกินแล้วไปได้ก็ไปต่อเนาะ โอ้ย พอเนี่ยผมเล่นอย่างเงี้ยผมครบ3 เซตปุ๊บนะ ผมก็จะมาถอยหลังนะครับอันนี้ผมเกินครึ่งชั่วโมงแล้ว ผมก็จะถอยหลัง อันนี้ผมไม่ได้เล่นอะไรแผงๆนะผมเชื่อว่ามัน คนละมัดกันคนละส่วนกันนะ เนาะ แค่เนี้ยขาเราก็ไม่มีเซลลูไลท์แล้ว แล้วตัวนี้เผาผลาญดีครับดีกว่าวิ่งกว่าเดินอีก มันไม่เจ็บด้วย คือ มันจะไม่มีอาการตึงตรงหัวไหล่ผมเนาะ นะครับมาพี่แจ๊คพี่การรบกวนหน่อย รบกวนเดินมานี่หน่อย ดูหน่อยเนี่ย เผาผลาญดีไม่ดีก็ดูนะครับ ความเหนื่อยระดับ10เนาะ ขอโทรศัพท์มาเลยแป๊บหนึ่งพี่อย่าเพิ่งไป นะครับ33 นาทีกว่าก็430แล้วแคลอรี่ เป๊ะไม่เป๊ะผมไม่รู้นะเครื่องพวกเนี้ย แต่ถ้าเดินครึ่งชั่วโมงไม่ได้แล้วครับ400บอกเลยตัวนี้เผาผลาญดี อย่าคิดว่าผมสอนเนาะ เราคุยกันนะครับ ช่วงนี้เอาพี่ยอดบอกไม่ cardio ก็ผมไม่ cardio แต่ ผมเจ็บไหล่ผมจะพักผมบอกเลย ผมตึงหัวไหล่มาก ช่วงนี้ตึงสุดๆปกติปีนึงอ่ะ มันจะมีช่วงที่ผมจะพักอย่างน้อยๆนะ 3-4 อาทิตย์ทุกปีที่ผมเล่นมา5 ปีก่อน แต่ปีนี้ผมยังไม่เคยเลยครับ แต่เวลาเล่นผมเล่นยาวเลยนะ ใครถามพี่ยอดเล่น เล่นยังไงเล่นกี่วันพักกี่วันไม่เคยมีกำหนดเนาะ ทุกคนก็จะรู้อย่างเงี้ยผมพักหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ผมรู้อย่างเดียว ผมเล่นตัวนี้แล้วผมรู้สึกว่า ผมไม่เจ็บแต่ถ้าจับแบบนี้ผมไม่ไหว ผมก็ต้อง เล่นเอาที่ safe เราเนาะ คิดว่ากล้ามเนื้อส่วนบนก็น่าจะได้พัก ขากับน่องก็ทำงานได้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวผมเสร็จแล้วผมไปเตะหน้าขาเบาๆนิดหน่อย แล้วก็ยืดเส้น อย่างที่พี่ๆน้องๆแนะนำ จริงๆวันนี้ไม่ต้องเตะขาก็ได้เนี่ย400กว่าจะ500แล้ว440แคลแล้ว ตั้งเป้าไว้ครึ่งชั่วโมง แต่นี่ก็ได้35 นาที ออกครับออกกำลังกายเพื่อสุขภาพสุขดีคือกำไรเนาะ ผมว่าเดี๋ยวผ่อนความเหนื่อยหน่อย จะพอแล้ว35 นาทีแล้ว โอ้ย
พอยัง
แป๊บนึงกี่นาทีครับพี่
8
8 นาที นะครับอันนี้ผมก็พอแล้วเนาะ ได้451แคล จบ พอเสร็จ แล้วตัวเนี้ยข้อดีของมันคือพอลงมาแล้วมันไม่น่ามืดนะ ถ้าอย่างพวกลู่วิ่งอ่ะมันจะหน้ามืดเนาะ อันนี้ผมว่า แนวแบบผ่อนคลายพักผ่อนนะครับที่ พี่น้องก็รู้เนาะคือผมบอกแล้วช่วงนี้ผมจะไม่เล่นเวทไม่เล่นอะไรเลย ก็อย่างน้อยๆก่อนกินอาหารนะครับ เผาผลาญไป451แคล ดีไม่ดีไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวก็ไม่ได้หยุดไม่ได้ทิ้งเลย นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ จะคลายกล้ามเนื้อนิดนึง พี่ๆน้องๆขอบคุณมากโดยเฉพาะน้องแอนน้องลุง แนะนำวิธีการคลายกล้ามเนื้อให้พี่เนาะ ทำครับทำนิดหน่อยก็ยังดีนะครับ โอ้แต่บอกเลยตึงขามากก็เนี่ยครับขาก็ได้มาเท่านี้ เนาะ โอ้ยยืนจะไม่อยู่ อย่างน้อยๆผมก็ไม่มีเซลลูไลท์นะสาวๆเห็นขาผมยังบอกจริงๆขาพี่ยอดสวยแล้วมันไม่มีจ้ำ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  เนาะทีนี้เราก็มา แนว ยืดการคลายกล้ามเนื้อกันนิดนึง ถูกผิดผมทำผมไม่แนะนำนะแต่สิ่งที่ผมเชื่ออย่างน้อยเราได้ทำครับ ก็วันนี้เราก็เน้นชวนกันออกกำลังกายจริงๆสิ่งที่ผมทำอย่าคิดว่าเฮ้ยพี่แม่งโชว์อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ บอกเลยเวลาที่เราเล่นตัวเนี้ย ถ้าเรายืนธรรมดาเนี่ยตรงเนี้ยมันโดนแน่นะครับโทษนะครับที่ยกเท้าเนาะ กับแถวบริเวณนี้นิดหน่อยแต่เวลา เรางอเข่านิดนึงมันก็จะโดนพวกเนี้ยให้เราเนาะมันก็เหมือนเราอย่างเงี้ยอย่างพวกขี่จักรยานก็รู้อยู่แล้วอันนี้มันก็กึ่งวิ่งกึ่งจักรยานอะไรเนาะไม่ได้สอนกันนะครับ ช่วยกันออกกำลังกายดีกว่าหยุดดีกว่าทิ้งเลย เอาไงน้องลูกพี่ทำถูกทำผิดบอกด้วย อย่างน้อยพี่ก็ได้ยืดนะ15 นาทีอย่างที่น้องบอกกัน จริงๆแม่ก็ไม่ต้องเตะหน้าขาแล้ววันนี้จริงๆเตะหน้าขาเนี่ยมันดึงนะเล่นขาอะไรมันก็ดึงแต่เนี่ยมันผ่อนแล้วก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งในการคลายเส้นที่ผมชอบนะน้องๆหลายคนแนะนำผม นะครับท่านี้เลย เรียกไม่เป็นนะครับเรียกไม่เป็นเนาะ แต่เชื่อว่า มันโล่งได้ดีอ่ะเนี่ย น้องลุงก็ได้แนะนำน้องแอร์ก็ได้แนะนำพี่ขอบคุณมาก ถูกผิดบอกผมด้วยพี่ๆน้องๆใครที่ทำเป็นบอกด้วยนะพี่ยอดทำเร็วไปช้าไปอะไรยังไงบอกด้วยเนาะ ยอดได้ นะครับ เนาะเนี่ยผมก็จะทำ3-4 ที 4-5 ทีนะครับ แล้วก็ จะมีท่าเนี้ยชอบแต่ข้างเนี้ยจับได้แต่ข้างขวาต้องอาศัยคนช่วยตลอดเลย พี่ทำนะพี่ๆน้องๆน้องลูกน้องแอนแล้วใครที่เป็นเกี่ยวกับโยคะแนะนำผมได้เนาะเพื่อนๆจะได้รู้ทำถูกทำผิดไม่รู้นะแต่ข้างเนี้ยทำถึงนะ โอ้ยแต่ข้างขวาไม่ถึงนะครับ แต่ก่อนข้างขวานิ้วแตะกันไม่ได้เลยนะโอ้ยวันนี้ฟุกแล้วครับ เผื่อไม่ต้องให้ใครช่วยแล้ว โอ้ย โอ้ยทำได้ทำได้น้องแอนพี่เจ๋งไหมน้องลูกพี่เจ๋งไหม คุยขำๆปกติทำไม่ได้เลยต้องให้พี่น้องช่วยตลอด โอ้ยเวลาปล่อยเนาะอย่างที่น้องลูกกับน้องแอนบอกค่อยๆผ่อน รอเหมือนมันคลายนะมันรู้สึกดีนะครับเจ็บนะนี่ที่เบะหน้านี่ไม่ได้ฟอร์มเนาะเจ็บจริง ต้องค่อยๆปล่อยมันปล่อยพรวดไม่ได้เจ็บ เนาะคลิปนี้เราก็พูดคุยกันให้กำลังใจกันในการออกกำลังกายถ้าเราไม่มีอุปกรณ์พวกนี้คนอ้วนวิ่งหน่อย ถ้าอ้วนมากก็เดินเดินวิ่งวิ่งวิ่งเอาที่ร่างกายเราไหวนะครับมันจะได้ช่วยลดให้เราเนาะแต่ส่วนตัวจริงๆผมไม่ได้ cardio แล้วนะแต่อย่างวันเนี้ย ที่ทำเพราะว่าบอกแล้วลูกกลิ้งลูกเกิ้งดันพ้งดันพื้น ลูกเหล็กไม่ยกเลย คือขอพักช่วงลูกเหล็กสักอาทิตย์2อาทิตย์ในการพักของผมก็ไม่ได้มีการทิ้งนะก็คือเอานิดหน่อยแต่รอบเดียวเนาะเหมือนร่างกาย ฟังเสียงกล้ามเนื้อครับกล้ามเนื้อไม่ไหวเราก็พัก ผมจะเป็นคนแบบนี้บางทีผมอัด10 กว่าวัน20 วันติดผมไม่มีกำหนดอาทิตย์ละวัน อาทิตย์หนึ่งพักวัน2วันนะหลายคนคุยกับผมผมก็แบบนี้ล่ะ โอเคเนาะคลิปนี้เราก็ มาช่วยกันออกกำลังกายเราคือพี่น้องรักผม มองผมเป็น FC อย่ามองผมเป็นแค่ FC อย่าแค่รักผมสิ่งที่ ผมจะมีความสุขจากพี่ๆน้องๆคือหลายๆคนเปลี่ยนแปลงกันเยอะขอบคุณกันมากๆที่เชื่อมั่นกันนะครับเสื้อช่วยจัดเสื้อยืดกันหน่อยพี่ๆน้องๆลายใหม่ผมเนาะคนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนลายเก่าทักมาได้ YOD 6152นะครับพิมพ์เล็กคนที่เป็นเพื่อนลายเก่าอยู่แล้วไม่ต้องทักเพราะว่าผมใช้ทั้งสองเครื่องเลยลายมันเต็ม นะครับแล้วหลายคนที่ทักไลน์มาผมเปิดอ่านไม่ได้เพราะมันเปิดอ่านไม่ได้มันรับไม่ได้ผมไม่เข้าใจเนาะแต่มาเลย YOD 6152เสื้ออุดหนุนเสื้อหน่อยนะครับ โอเคเนาะคลิปนี้เราก็แค่นี้ให้กำลังใจกัน นะครับจับมือแล้วเรา firm ไปด้วยกันใจครับใจสวัสดีครับผม